สวัสดีครับ อยู่ด้วยกันนะครับกับอาจารย์บอลนะครับทางช่อง DuangDD Channel ดวงดีของเรานะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel นะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ประจำเดือนพฤศจิ <coughs> ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนพฤศจิกายนดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้อาจารย์เปิดทั้งหมดสามเรื่องนะครับดวงการเงินการงานแล้วก็ความรักนะครับ อขออนุญาตเปิดการงานก่อนนะครับการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับโอเค ชุดแรกนะครับการงานนะฮะการงานขออนุญาตเปิดสองใบนะครับการงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับคนเกิดวันจันทร์การงานของคุณนะครับได้อิงวาสนะครับแล้วก็ได้เพรโทนะครับการงานช่วงนี้นะครับก็ ถือว่า อยู่ในช่วงที่ ต้องเผชิญเจอปัญหาบางอย่างที่แบบคาดเดาไม่ได้ นะครับนะอ่าก็เรียกได้ว่า ความ วุ่นวาย หรือความไม่วุ่นวายก็ตามนะครับอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับการที่ได้เพรโทนี่นะฮะเรื่องการสื่อสารนะครับการพูดคุยหรือการ กระจายข่าวกระจายเสียงหรือการที่ จะต้องคุยอะไรกับคนอื่นเนี่ยนะฮะมันก็มองดูว่า อาจจะมีปัญหามีผลกระทบกับตัวคุณทำให้คุณนะครับเกิด ความผิดพลาดในการทำงานหรือ อาจจะเจอลูกน้องหรือเจอผู้บังคับบัญชาที่อาจจะ ยังไม่ค่อยเข้าใจในตัวคุณสักเท่าไหร่หรือยังไม่เข้าใจในแนวคิดในตัวคุณสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะครับต้องระมัดระวังนะฮะเกี่ยวกับการทำงาน ให้ดี นะครับรวมถึงการ ทำอะไรต่างๆนะครับก็อย่างที่บอกครับได้อิงวาร์ดมาเนี่ยนะก็คือ การ เรียกว่า ความมั่นใจในตัวเอง นะครับ หรือความ มองสะท้อนย้อนกลับตัวเองนะครับอาจจะ ทำให้คุณ ได้พิจารณาตัวเองอะไรมากเนี่ยมันประมาณว่า เราต้องมองย้อนมองดูตัวเองบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับอ่ามันจะได้ กระตุ้นสิ่งดีๆในตัวคุณเข้ามานะครับแล้วก็ได้เพลโทเนี่ยนะฮะก็คือในเรื่องของ การ ภาวนาการ สุ่มการพูดนะการได้รับข่าวสาร อะไรอย่างเงี้ย อาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับต่อไปนะครับการเงินนะฮะ การเงินเป็นอย่างไรไปดูกันคนเกิดวันจันทร์นะครับการเงินเป็นอย่างไรนะฮะ ได้วุนโยนะครับแล้วก็ได้ ฮากาลัสนะครับวุนโยนะครับเป็นเรื่องของความสนุกสนานนะครับ การเงินนะครับก็อาจจะมีการจ่ายเงินใช้เงินหรือ มีเรื่องให้ต้อง สนุกสนานเกี่ยวกับการใช้เงินแต่การสนุกสนาน หรือสำราญบานตะไทยกับการใช้เงินเนี่ย นำมาซึ่ง เขาเรียกว่ามรสุมของชีวิตในเดือนพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง นะครับเกี่ยวกับการใช้เงินเกี่ยวกับการ ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายสิ้นเปลือง ใช้จ่ายในการ บำเรอนะบำเรอ ความบำเรอความสุขของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับเที่ยว อาจจะเที่ยวเยอะเกินไปก็ต้องระวังไว้นะครับการเงินค่อนข้างที่จะ มีปัญหาต้องรู้จักเก็บไว้สักนิดหนึ่งนะครับอาจจะ นะประมาณนี้นะครับต่อไปความรักครับความรักเป็นอย่างไรนะฮะความรักอาจารย์จับมาได้ โทริซัสนะครับความรักอยู่ในช่วงที่ คุณได้รับการ ดูแลคุ้มครองนะครับจากคนรัก พอสมควรนะครับนะอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะครับแต่ก็ได้รับการดูแลคุ้มครอง ในตัว คุณและคนรักเป็นอย่างดีได้ดากัสมานะครับดากัสเนี่ยเป็นเรื่องของแสงสว่างนะครับมองดูว่า ความรักคู่รักของคุณเนี่ยนะครับมองดูว่ามีโอกาสที่จะขับเคลื่อนหรือไปกันได้ในเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดีนะฮะถ้ารู้จัก support ซึ่งกันและกัน นะครับรู้จัก ทำอะไรร่วมกันไปด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับหรือ ใช้ชีวิตที่แบบว่ามัน ระมัดระวังในการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก็มีมองมองดูว่ามีโอกาสที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ในความรักไปด้วยกันได้ดีนะครับส่วนคนโสดนะคนโสดอาจจะ ยังไม่มีใครเข้ามานะครับอาจจะยังไม่มีใครเข้ามา หรือจะมีเข้ามาแต่ก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณวันนี้จันหมอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าโอกาสหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ